5 ข้อที่ควรเลี่ยงในการยื่นรอบพอร์ตครับ อย่างแรกครับคือการก๊อป template มาจากรุ่นพี่ครับโดยเฉพาะรุ่นพี่ที่ห่างจากเราแค่ปีเดียวครับเราเคยมีเด็กที่คุยกับเราเนาะแล้วแบบโอเคยื่นมหาลัย A แต่ว่าไปเอา template ของรุ่นพี่แบบว่าก๊อปการดีไซน์ครับรุ่นพี่ของปีที่แล้วแล้วมาใส่เลยแล้วบังเอิญว่าคณะกรรมการจำพอร์ตของรุ่นพี่ได้ เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะเข้าข่ายการคัดลอกได้ครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะระวังเรื่องนี้ครับข้อที่2ครับที่ต้องระวังเลยคือการใส่แต่รูปภาพครับบางคนใส่แต่รูปภาพใส่แค่ชื่อผลงานแล้วจบเลยเพราะฉะนั้นคณะกรรมการไม่ได้รู้นะว่ารูปภาพนั้นมันสื่อยังไง ข้อที่3ครับอิงมาจากข้อที่2เลยคือการเขียนอธิบายครับต้องเขียนอธิบายที่ไม่สั้นและยาวเกินไปนะยาวมากเหมือนสุนทรพจน์อาจารย์ก็คงจะอ่านไม่ครบครับแต่ถ้าสั้นและกระชับคงจะดีกว่า ข้อที่4ครับคือการสะกดชื่อคณะหรือว่าชื่อมหาวิทยาลัยให้ถูกครับบางคนนะอยากจะเก๋โดยการใส่ชื่อย่อใช่ไหมใส่ชื่อคณะย่อๆเพื่อให้รู้ว่าเรารู้ insight นะว่าเขาเรียกกันว่ายังไงอย่างเงี้ยแต่ว่าบางทีชื่อย่อถ้าเขียนผิดมันก็แสดงถึงความไม่ใส่ใจได้ครับคณะกรรมการจะรู้สึกว่า ไปไม่สุดแฮะข้อที่5ครับคือการคัดเลือกจำนวนผลงานครับแน่นอนครับว่าพอร์ต10หน้าเราคงทุกคนคงอยากจะใส่ผลงานให้ได้มากที่สุดใช่ไหมแล้วเคยเจอหน้าหนึ่งใส่ไป10ผลงานซึ่งต้องระวังครับการใส่แน่นมากๆมันจะทำให้คนอ่านไม่อยากอ่านต่อครับอย่าลืมว่าคณะกรรมการไม่ได้เจอพอร์ตเราเป็นเล่มแรกเนาะเขาอาจจะอ่านก่อนหน้าเรามาประมาณ 300-400 หน้าแล้วอะทำยังไงดีให้เขายังอยากอ่านของเราต่อการจัดวางที่เป็นระเบียบคือบางอย่างไม่ต้องใส่ก็ได้ครับไม่ได้แนะนำว่าต้องใส่ทุกผลงานแต่เลือกที่มันเป็นเนื้อๆจริงๆเพื่อให้คณะกรรมการอ่านเราจนจบจะดีกว่าการที่ยัดไปทุกผลงานดีกว่าครับ